ความรู้จะทำให้เราเป็นอิสระ เพิ่มทักษะเพื่อลดระยะเวลาสั่งจิตดึงดูดง่ายๆ ในโลกมายา รังสรรค์คุณค่า สู่ The Best Version พบกับซันนี่เสนานีจะมาเล่าให้ฟังเรื่อง Rich Energy อยากจะรู้ไหมคะว่าคนรวยอ่ะเขามี Energy แบบไหนทำไมเขาถึงรวย มันแตกต่างอะไรจากคนปกติทั่วไป ซึ่งตอนนี้สิ่งที่คนที่มี Rich Energy เนี่ยก็คือจะมีอยู่ 5% ของโลกนะคะ อีก 95% ก็คือเป็นคนชั้นทั่วไปนะคะ ซึ่งเขาต้องมีความลับแน่ๆ เพราะว่า energy เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ในการที่จะกำหนดได้เลยว่าชีวิตเราจะไปในทิศทางไหนนะคะ ซึ่งสิ่งที่ซันจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือเป็น energy ที่ทำให้เรารู้แล้วว่าชีวิตเรารวยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟังข้อแรกคืออะไรนะคะ ในสิ่งที่คนรวยมีนะคะ ก็คือความกล้า ความกล้าได้ กล้าเสีย กล้าเสี่ยง กล้าคิด กล้าทำกล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะเป็นตัวเอง กล้าที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะ manifest นะคะ เขาเชื่อว่าเขาทำได้ กล้าที่จะฝันใหญ่ กล้าที่จะทิ้งตัวเองในร่าง loser กล้าที่จะเกิดใหม่ แล้วก็กล้าที่จะเป็น leader ในชีวิตตัวเอง สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ คือผู้นำที่ดีอ่ะ คือเป็นผู้นำในชีวิตตัวเองก่อนที่จะไปนำชีวิตคนอื่นนะคะ กล้าที่จะ plan กล้าที่จะลุย แล้วก็กล้าที่จะแลกนะคะ คือในเมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งเนี้ยถ้าเราทำแล้วมันดีแน่ๆ คือคนรวยเขาก็จะมีความกล้าในตรงนั้นนะคะ ซึ่งมันเป็นการกล้าให้ถูกเรื่องนะคะ ซึ่งความกล้าเนี้ยมันมีอยู่ในทุกคน แต่ว่าความกล้าในบางคนเนี่ยอาจจะถูกซ่อนไว้ เกิดได้จากหลายปัจจัย ก็คือการแบบมีปมภายในหรือเปล่านะคะ อย่างคลิปก่อนหน้านี้ที่จะพูดเรื่องปมภายในนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยจะตัดสินใจทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเนี่ย ประสบการณ์ในอดีตมีส่วนสำคัญ เพราะว่ามันอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกของเรา ถ้าเราไม่เคลียร์ เราไม่ล้าง ไม่เซตใหม่ ไม่โปรแกรมจิตใหม่เนี่ย คือจบเลย เพราะว่าความกล้า กล้าไปก็เท่านั้น แต่ว่าไม่กล้าที่จะ action ไม่กล้าลงมือทำ เขาอาจจะกล้าคิดแต่เขาไม่กล้าทำ ซึ่งนั่นก็ไม่ได้เกิดผลขึ้นมานะคะ ซึ่งความกล้าเนี่ยเป็นสิ่งที่โชคดีนะคะ ข่าวดี พวกเรามีกันทุกคน แล้วสามารถปลุกมันขึ้นมาได้ เพื่อใช้งานนะคะ ความกล้าเนี่ยเป็นกระบวนการสำคัญนะคะ ในการสร้างความมั่นใจในตัวเองเพื่อประสบความสำเร็จในชีวิต เริ่มจากการที่เราอะตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อนสำหรับคนที่เขามี energy ร่ำรวยเนี่ย เขาอะจะตั้งเป้าหมายใหญ่แล้วใช่ไหมคะ เขาจะมีเป้าหมายกลาง แล้วก็จะมีเป้าหมายเล็ก เป้าหมายเล็กที่ทุกคนชอบเรียกกันนะก็คือ small win นะคะ เริ่มจากสิ่งง่ายๆ เริ่มตอนเช้าเนี่ยเราตื่นมาเราเริ่มเก็บที่นอน หลายคนอาจจะเคยฟังมาแล้ว สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำได้จริง แล้วทุกคนอะตื่นมายังไงก็ต้องเก็บที่นอนอยู่แล้ว ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนนอน ทุกคนตื่น มันเป็นเรื่องปกติจริงไหมคะ แต่ถ้าเราเก็บที่นอนเนี่ย เอ้ย เราเริ่มแบบ เฮ้ย เรื่องนี้เราก็ทำได้นี่นะ เราเริ่มกินน้ำอ่ะ8แก้วต่อวัน ซึ่งตอนเช้าเนี่ย จัดเลย1แก้ว เท่ากับว่า เราทำได้อีก1ลิตรแล้วเราเริ่มจากสิ่งง่ายๆนะคะเริ่มอ่านหนังสือ1หน้าเริ่มที่จะลงคอร์สเริ่มจะพัฒนาตัวเองเริ่มที่จะฟังพอดแคสต์เริ่มที่จะฟังคลิปที่เป็นประโยชน์แล้วก็สามารถพัฒนาสมองของเราได้นะคะ แล้วก็ลองที่จะทำสิ่งใหม่ๆอะไรที่เราไม่เคยลองเนี่ยเราสามารถลองได้เพราะว่าสิ่งเก่าๆที่เราเคยทำมาเนี่ยชีวิตเราไม่ได้ไปไหนเราลองทำสิ่งใหม่ดูไหมเราลองอ่านหนังสือดูไหมเราลองแบบไปเพิ่มทักษะเพิ่ม skill ไม่ว่าจะเป็น soft skill hard skill การพูด ในที่สาธารณะหรือว่าการใช้อินเทอร์เน็ตในการสื่อสารการแต่งตัวให้เข้ากับบุคลิกการแต่งหน้าการวางตัวการพูดจานะคะการใช้น้ำเสียงหรือว่าการเพิ่มพลัง feminine energy นะคะหรือว่าการ manifest เพราะว่าหลายคนอ่ะอาจจะรู้สึกว่าถ้าทำอ่ะกับการใช้แรงหรือว่าใช้อะไรเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราได้ความสำเร็จมาแบบเราเหนื่อยแล้วบางทีอ่ะสิ่งที่เราสำเร็จแล้วอ่ะมันไม่เติมเต็มเคยถึงจุดนั้นไหมคะจุดที่แบบเอ้ยเราได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้วนะแต่ว่าในส่วนอื่นๆอ่ะมันพังหมดเลยอ่ะมันไม่โอเคนะคะซึ่งเราก็ต้องไปปรับตรงนั้นด้วยนะคะแล้วข้อต่อมาที่คนรวย energy เนี่ยเขาทำก็คือการ พัฒนาเรื่องการตัดสินใจ การตัดสินใจเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะซึ่งการตัดสินใจเนี่ยเราต้องฝึกนะคะ ซึ่ง มันหลายๆอย่างนะคะทำให้เราอะบางทีไม่กล้าตัดสินใจบางทีอดีตเราอะเคยตัดสินใจผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าความรู้เราอาจจะยังน้อยประสบการณ์เราอาจจะยังน้อยหรือว่าการที่เราอะเชื่อใจคนได้ง่ายเกินไปหรือว่าไม่มั่นใจในตัวเองซึ่งเกิดมาจากการที่เราอะไม่ได้รักในตัวเองมากพอนะคะทำให้การตัดสินใจของเราอะอาจจะผิดพลาดไปแล้วทำให้เราอะกลายเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจซึ่งข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากการที่เราตัดสินใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราสามารถฝึกได้เป็นเรื่องปกติเช่นการกินอาหารอุ๊ยเธอวันนี้กินอะไรดีอ่ะ กินอะไรก็ได้คำนี้ไม่ได้คำนี้ไม่ได้ผิดเลยผิดโจทย์เลยนะคะไม่โอเคคำนี้ไม่โอเคเราลองไหมคะลองเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆว่าแบบเนี่ยถ้าเขาถามมีใครสักคนถามเราว่ากินอะไรดีข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวไปเลยนะคะคือเราอะพูดในความต้องการของเราออกมาอย่าพูดคำว่าไม่รู้ ตามใจแล้วแต่เป็นนิสัยอย่างนี้ไม่ได้นะคะเราต้องแบบมีความมั่นใจ self ในตัวเองแล้วก็กล้าตัดสินใจนี่คือเป็นปัจจัยพื้นฐานนะคะสิ่งที่คนรวยเขามีกันนะคะแล้วเราก็สามารถฝึกได้ในตรงนี้นะคะแล้วข้อต่อมาคือในการตัดสินใจทุกครั้งมันก็จะมีทั้งถูกบ้างและผิดบ้างซึ่งเราอะต้องยอมรับในความผิดพลาดให้ได้ก็คือรับทั้งผิดและรับทั้งชอบมีความรับผิดชอบอยู่ในตัวนะคะไม่ว่าจะตัดสินใจผิดพลาดไปหนักหนาแค่ไหนอะทุกอย่างส่วนหนึ่งอะก็คือการเรียนรู้นะคะเราสามารถนำมาปรับปรุงในครั้งต่อไปได้เท่ากับว่าสิ่งที่เราตัดสินใจไปเนี้ยไม่มีผิดไม่มีถูกทุกอย่างคือการเรียนรู้นะคะ ข้อต่อมาคือเราต้องเสริมความ confidence ความมั่นใจในตัวเอง ซึ่ง กลับไปเลยค่ะ สิ่งที่เราติดอยู่ที่เราไม่มั่นใจเรามีปมหรือเปล่า เราต้องกลับไปถามตัวเองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังมีปมอยู่สามารถไปเข้าคอร์สได้นะคะ ส่วนถ้าใครรู้สึกว่าฉันมีความมั่นใจ แต่ว่าไม่มีปมนะ แต่ฉันต้องการที่แบบ ปลุกความมั่นใจขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องเชื่อในความสามารถของตัวเอง เราต้องเชื่อก่อน เชื่อเลยว่าเราเป็นคนที่มีความรู้นะ มีความสามารถ มีศักยภาพ เผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ เนี่ย ยังไงก็เอาฉันไม่ลงแน่นอนนะคะ แล้วก็ลองนึกถึงความสำเร็จที่เราผ่านมาในอดีตเนี่ยซันก่อนที่จะออกมาเริ่มในการทำ YouTube เนี่ย ก็คือจบอาหารโภชนาการนะคะ เกียรตินิยมอันดับ2 ซึ่งระหว่างก่อนหน้านี้ก็คือไปทำงานอะอย่างที่เล่าไปในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าโดนผอ.บูลลี่ในเรื่องเสียงว่าเสียงเหน่อมากไปทำอะไรอะเขาก็ตลก เขาก็ไม่ได้แบบสนใจในสิ่งที่อยู่พูดหรอกเขาโฟกัสแค่เสียงอยู่แล้วก็ make fun นะคะ เราก็ รู้สึกว่านั่นเป็นเสียงแค่คนเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วเรารู้ตัวดีว่าภายในเรามีอะไร แล้วสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นประโยชน์กับคนอีกเยอะมากเลย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ออกมาทำตรงเนี้ย คนอีกหลายร้อยคนน่ะ หรืออีกหลายพันเราก็จะไม่ได้รู้ในเรื่องนี้สิ่งที่เรามีเลยนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าการที่เขาอะมาบูลลี่เราด้วยความแบบตลก make fun เขาอาจจะคิดแค่ว่าแบบ ก็ตลกตลกอาจจะคิดอะไรเยอะอะก็แต่คนโดนก็ไม่ตลกนะคะ แล้วข้อต่อมาก็คือการจัดการกับความกลัว คนรวยเนี่ยเขาจะจัดการกับความกลัวตัวเองได้ เพราะเขารู้นะคะ ความกลัวเป็น vibration ที่ต่ำคือถ้าเกิดว่าขึ้นสามเหลี่ยมนี้มาเลยนะคะ เราจะได้เห็นเลยว่าความกลัวเนี่ยเป็นฐานเลยอะเป็น vibration ที่เราไม่สามารถดึงดูดอะไรได้เลยนะคะ แล้วจะทำให้ชีวิตเราอะดำเนินไปแบบยากยากคือมันจะดึงดูดเหมือนเรื่อง negative เข้ามาเยอะๆ แล้วก็คนที่จะเป็น negative ทำให้เราอะแบบรู้สึกว่ายิ่งกลัวยิ่งเจอ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ คืออะไรเกลียดอะไรเราก็จะได้อย่างนั้น กลัวอะไรเราก็จะยิ่งดึงดูดมันเข้ามานะคะ ไม่ว่าเราจะ ทำอะไรเงี้ย เราไม่ต้องกลัว เรารู้สึกว่าเรา handle ได้ เราคือคนที่สามารถจัดการได้ทุกอย่าง เราต้องปลูกฝังนะคะ สิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องฝึก แล้วก็ปลูกฝัง แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปยัน vibration นะคะ ที่อยู่ในจิตใจ จิตใต้สำนึกเราต้องทิ้งไปเลยความกลัว มันเป็นสิ่งตรงข้ามกับความกล้า เราก็เลือกกล้า เพราะว่า ทั้งชีวิตก่อนหน้านี้เราอาจจะเลือกกลัว แล้วชีวิตเราไม่ได้ดีขึ้น เราลองเลือกกล้าบ้างเพื่อชีวิตเราอาจจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ลองทำความเข้าใจกับความกลัวว่าบางทีอ่ะการที่เรากลัว เราอาจจะไม่ได้มีความรู้กับเรื่องนั้น อาจจะไม่ได้มองเห็นว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น เราก็เลยกลัวไปก่อน ซึ่งการหาข้อมูลล่วงหน้าหรือว่าการแบบ วิเคราะห์ทิศทางไว้ก่อนเนี่ย มันจะทำให้เราอะลดอาการกลัวได้นะคะ ซึ่งมันเป็น skill ที่แบบนักธุรกิจใหญ่ๆเขาก็ทำกันนะคะ แล้วต่อมานะคะคือการฝึกเผชิญหน้า ฝึกเผชิญหน้ากับสิ่งง่ายๆ แบบว่าเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะคะก็ต่อมานะคะก็คือการขอกำลังสนับสนุนจากคนอื่น คืออาจจะเป็นพูดกับคนที่เราไว้ใจ คือขอเป็นกำลังสนับสนุนนะจากคำพูดก็ได้หรือแบบแค่มองตาก็รู้ใจว่าแบบเอ้ยเธอ support ฉันนะ เธอแบบ โอเค เธออยู่ข้างฉันอะไรประมาณนี้ นะคะ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะคะสำหรับ Rich Energy ในข้อของความกล้า แล้วข้อต่อมานะคะ สิ่งที่คนที่เขาประสบความสำเร็จมีทุกคนกล้าย้ำเลยนะคะ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก จนกระทั่งเรื่องใหญ่ ระดับโลกระดับประเทศเขามีกัน นั่นคือการ โฟกัส โฟกัสนะคะ ก็คือการจดจ่อทุ่มเท ทั้งแรงกายแรงใจนะคะ เริ่มจากเราอะเรารู้ก่อนว่า เอ้ยถ้าเราต้องจดจ่อต้องโฟกัสกับอะไรสักอย่างเนี้ยเราต้องเริ่มดูแล ที่สุขภาพเราอะให้ดีก่อนเป็นพื้นฐานเป็น base เลย อันเนี้ยเป็นข้อที่แถมให้นะคะ คือเราเริ่มดูแลร่างกายให้ดี ถ้าเรารู้ว่าเราอะทำงานหนักอะเรื่องกินอะกินเราก็ควรจะที่จะกินแบบไม่เยอะเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ ไม่หิวเกิน ไม่อิ่มเกินสารอาหารก็ต้องครบ ถ้าใช้แรงนะคะ โปรตีนต้องถึง ถ้าใช้งานสมองหนักๆ โปรตีนก็ต้องถึงนะคะ โปรตีนถึงในที่นี้คืออาจจะตามน้ำหนักตัว แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องใช้แรง ก็ต้องคูณ 1.5 เข้าไปนะคะ จากอาหารโภชนาการนะคะ เราก็สามารถมาแนะนำได้นิดๆหน่อยๆนะคะ ส่วนงานที่เราต้องใช้สมองอย่างเช่นซันเนี้ยอาหารเสริมที่เกี่ยวกับสมองต้องเข้าส่วนตัวซันนะซันก็จะกินเป็น กิงโกะพัดนะคะ แล้วก็กินเป็นน้ำมันปลานะคะ ในช่วยการทำงานของระบบประสาทและสมองทำให้เราตัดสินใจได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำให้เส้นเลือดในสมองของเราอะมันไหลโฟได้ดีทำให้เราอะทำงานหนักแล้วก็ไม่ปวดหัว แล้วก็ไม่เหนื่อย แล้วก็การที่เราอะจะเครียดสะสมอะไรเงี้ย จะลดอาการตรงนั้นไปได้นะคะ แล้วส่วนคนที่ทำงานหน้าจอคอมนะคะ ใช้สายตาเยอะๆเป็นอาหารเสริมทางด้านสายตานะคะ เป็นน้ำมันปลา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากซันกินตั้งแต่ช่วงที่ยังเรียน มัธยมแล้วก็เรียนมหาลัยเราก็ยังกินต่อมานะคะ แล้วก็กินเป็นไอเบนนะคะ ก็คือจะสำหรับดวงตาโดยเฉพาะเราไม่อยากที่จะทำให้สายตาของเราอะสั้นนะคะ เพราะว่าเวลาใส่แว่นอะบุคลิกมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกบุคลิกหนึ่งนะคะ เราก็อยากจะ save เขาไว้เพราะตาเราอะมีอยู่แค่คนละหนึ่งคู่เท่านั้นเอง ส่วนคนที่นั่งท่าเดิมนานๆเนี่ยเราก็ควรจะกินแคลเซียมแมกนีเซียมเสริมความสุขนะคะ แล้วก็เสริมด้วยโปรตีนพัดทำให้เราอะไม่แบบไม่ปวดหลังปวดไหล่แบบปวดเอ็นปวดข้ออะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ช่วยด้วยนะคะ แล้วก็กินโปรไบโอติกด้วย เพราะว่าคนที่เขาไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวเนี่ยลำไส้ก็จะไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว เท่ากับว่า เราก็จะมีอาการท้องผูกร่วมด้วยนะคะเราก็สามารถไปแก้ไขตรงนั้นนะให้มันดี เพราะสมองที่สองอะของทุกคนอะก็คือจะอยู่ที่ท้องนะคะ สมองที่หนึ่งก็คือตรงนี้นะคะคือ brain สมองที่สองก็คือลำไส้ของเรา ซึ่งเราก็ต้องดูแลให้ดี คือพอเราร่างกายดูแลดีแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถมาโฟกัสในเนื้องานของเราอะได้ดีนะคะ เส้นบางๆนะคะของคำว่าโฟกัสก็คือคำว่าบ้า คนบ้ากับคนที่หมกมุ่นนะคะ เพราะว่าความสำเร็จอะไม่ได้มาจากการที่เราแบบโชคช่วย work life balance ไม่มีอยู่จริงนะคะ มีแต่ไร้ balance นะคะ และการโฟกัสของเราเนี่ย คือมันเป็นสิ่งที่สำคัญระดับไหนบอกเลยว่าเป็นสำคัญแบบอันดับต้นๆเลย เราอะควรที่จะเต็มที่แบบ อย่างใดอย่างหนึ่งอะเราต้องมุ่งตรงไปเลยอะสมมุติถ้าเราเดินไปอย่างเงี้ย เราเห็นแบบอุ้ยต้นไม้สวยจังเลยเราแวะดู หรือแบบอุ้ยวิวข้างทางดีจังเลย เราอาจจะไปถึงที่จุดหมายของเราอะ late หรือว่าระยะเวลาทองที่ดีที่สุดอะมันอาจจะหายไปแล้วนะคะ เราควรที่จะมุ่งเน้น กำหนดว่าเราอะต้องการอะไร แล้วใส่พลังงานไปอะที่ตรงนั้นโฟกัส แล้วก็พูดอย่างซันอะเล่าให้ทุกคนฟังตอนเนี้ยซันก็โฟกัสในการที่จะเล่าตั้งใจเล่าให้ทุกคนฟัง เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปปรับและใช้แล้วเข้าใจ นะคะทำให้ลดระยะเวลาชีวิตได้อีกนิดนึงก็ยังดีนะคะ แล้วก็ความชัดเจนความคมชัดว่าสิ่งที่เราโฟกัสเนี่ยเราต้องการเมื่อไหร่ เราต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน to do list ลำดับความสำคัญ อันดับต้น อันดับกลาง อันดับปลายนะคะ แล้วก็เราก็ต้องดูว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะส่งผลต่อผลลัพธ์ของเราอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วข้อที่สำคัญเลยก็คือการตั้งสมาธิ ก่อนที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราควรตัดสิ่งรบกวนในความคิดของเรา ส่วนตัวซันนะซันจะนั่งแบบ ทำสมาธิก่อน เพื่อให้เราอยู่กับสิ่งที่เราต้องทำในปัจจุบันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยทำเลย แต่กล้าพูดเลยนะ ข้อนี้เป็นข้อที่ดีมากๆเลย มันทำให้เราอะ มีความแบบเป็น professional มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อง่ายๆนะคะสำหรับข้อโฟกัสได้ทั้งร่างกาย แล้วก็ได้ทั้งการโฟกัสนะคะ ส่วนข้อต่อมาก็คือการมีความสุข ใช่ค่ะ คนที่เขาประสบความสำเร็จเป็นคน rich energy ทุกคนมีความสุข มีความสุขในทุกๆวัน มีความสุขในกระบวนการนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเส้นทางที่เราไปอยู่เนี่ย มันเป็นเส้นทางที่ยาวไกล เพราะว่าชีวิตของเราเหมือนการเดินทาง ในการที่เราประสบความสำเร็จนั้นนั่นคือ mission ย่อยๆของเราออกมาในระยะทางที่ยาว ก็คือเหมือนเราจะไปเชียงใหม่เราอาจจะแวะไปขอนแก่นก่อน อันนี้ก็คือ success goal success ของเรานะคะแล้วค่อยตีไปเชียงใหม่ นั่นคือเป็นระยะทางที่ค่อนข้างที่จะยาวนานมาก แต่ถ้าเราต้องรอให้เราแบบไปถึงขอนแก่นก่อน แล้วเราค่อยมีความสุขเนี่ย ทุกคนรู้สึกว่าเป็นไงคะ แค่ฟังเราก็เหนื่อยแล้วนะ เราก็รู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นระยะทางตั้งนานนะทำไมเราแบบเราไม่มีความสุขตั้งแต่ ตอนที่เรารู้ว่าเราอุ้ยฉันกำลังจะออกเดินทาง ฉันกำลังเก็บกระเป๋า ฉันกำลังจะไปที่ขอนแก่น และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เหมือนการเดินทางของคัลแลนนะหลายคนอะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ซันไม่แน่ใจว่าได้ดูคัลแลนหรือยัง แต่ว่าการที่ดูคลิปคัลแลนนะทำให้เราเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าการเดินทางอะเราไม่ได้แบบไปมีความสุขตอนที่เราแบบถึงจุดหมายอะแต่ว่าทุกกระบวนการทุกย่างก้าวอะ สิ่งที่เข้ามาในชีวิตอะนั่นคือความสุขทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่แบบสวัสดีครับคัลแลนครับ วันนี้เราจะไปไหนกันเนี่ยเขาก็มีความสุขแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตได้ แล้วคนที่เป็น rich energy เนี่ยเขาก็จะไม่ได้โฟกัสเรื่องเงินเลย แต่เงินอะเข้ามาหาเขา เพราะว่า energy ของเขาอะเขามีความสุข เงินอะชอบความสุข เพราะ vibration เนี่ยมันจะอยู่ระดับสูงๆ การปล่อยวาง การแบบ happy การแบบถ่ายทอดออกมา แล้วก็รักตัวเองยิ้มมีความสุขนะคะ เวลาเรามีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เราสามารถฝึกได้นะคะ เช่นแบบ อุ๊ย วันนี้มีแดดจังเลยอะ อุ๊ย สวยอะ happy คือลองคิดดูนะคะ คนที่อยู่แบบข้ามโลกไปอะเป็นโซนอเมริกา เป็นโซนแบบ ยุโรปอะไรเงี้ย เขาไม่ได้เจอแสงแดดขนาดเรานะ บางคนนะ คนอเมริกานะคะ เขาอะต้องแบบบินมาที่แบบ โซนเอเชียของเราเพื่อมารับแสงแดด เพื่อมาแบบมามีชีวิตชีวา แล้วคิดดูนะคะ ประโยชน์ของแสงแดดอะซันไป search มาก็คือทำให้เราอะมีชีวิตชีวา ได้วิตามินบี แล้วก็ต้านโรคซึมเศร้าด้วยสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตดูแบบไม่ค่อย happy เลยอะลองเอาตัวเองไปตากแดดดู แต่ว่าไม่ใช่แบบเฮ้ยแดดตอนเที่ยงอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ลองออกไปออกกำลังกายดูในตอนเช้าอะไรเงี้ย ไปรับแสงไปเดินจ็อกกิ้งออกกำลังกายเพราะหุ่นเราต้องดีด้วยนะคะ เป็นผู้หญิงอะเป็นสาวเป็นแซ่หุ่นต้องดีนะคะ กินดีอยู่ดี แล้วแบบทุกอย่างองค์รวมต้องเลิศนะคะ เพราะสิ่งนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่า อุ้ยเรา happy อะเรามีความสุขอะเรารักตัวเองจังเลย แค่เราส่องกระจกแล้วว่า <gasps> สวยอะแม่ เราคิดดูนะ ผิวของผู้หญิงอะเวลาโดนแดดอะแล้วเราดูแลมาดีอะไม่ว่าจะเป็น skincare ในการกินคอลลาเจน ในการกินอาหารเสริมกินอาหารที่ดี การออกกำลังกาย คือแบบของพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ว่าสาวๆที่อยู่โซนยุโรปเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าฉันไม่ได้มีชีวิตชีวาเลยอะเพราะว่าแบบ แดดอะมันหายากมาก ฉันต้องบินไปอะเพื่อไปอาบแดดให้โทนสีเหมือนกับสาวชาวเรานะคะ ที่อยู่ทางเอเชีย ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่แบบมันอยู่กับเรามาโดยตลอดอยู่แล้ว บางทีเรารู้สึกว่านั่นเป็นข้อที่มันแย่หรือเปล่า แต่ความเป็นจริงนี่คือข้อดี สิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไป มันอยู่แค่ปลายเล็บ มันอยู่แค่แบบติดขนตาเราแค่นั้นเองนะคะ คือเราก็อยากจะให้ลองมามองมีความสุขลองดูกับสิ่งแบบเล็กๆน้อยๆ คิดดูนะคะ เนี่ยเราไปใส่บิกินี่อวดโชว์หุ่นโชว์ผิวอะไรเงี้ย โอ้โห คนอยู่ต่างประเทศอ่ะเขาต้องเสียทั้งอ่ะค่าเครื่องบิน ค่าที่พัก ค่าโรงแรม ค่าเดินทาง ค่ากิน ค่าวีซ่า พาสปอร์ตในการ F ชุดอีกอะไรอีก คือกว่าจะมาได้อะมันวาวุ่นนะคะ แต่เราอะอยู่กับประเทศเราอะเราคือประเทศไทย ถูกไหมคะ เท่ากับว่าแค่เราจะไปอะเราแค่ F ชุด แล้วก็แต่งตัวดูแลตัวเองให้ดีนิดนึงอะเราก็สามารถไปได้เลยเคลียร์ time เคลียร์อะไร แล้วก็ไปสบายง่าย ๆนะคะ ซึ่งข้อที่ซันมาพูดใน 3 ข้อเนี้ยมันเป็น rich energy ที่เราสามารถที่จะปรับได้ เปลี่ยนได้ แล้วก็ทำให้เราอะสามารถไปอยู่ใน vibration ที่สูงได้นะคะ แล้วการที่เราทำแบบเนี้ยเท่ากับว่ามันจะส่งเสริมในการ manifest ของเราได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันยังติดปมอยู่เลย อยากเคลียร์ปม สามารถ